สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับแซมมีรถสีฟ้ามาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับผมคันนี้เป็นรถสีฟ้านะครับเป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์ 29,000 เท่านั้นนะครับคันนี้นะ ราคายังไม่มานะครับแต่คาดการเฉยๆนะครับคาดการว่าราคาน่าจะอยู่ช่วงราวๆ429 หรือ 419 ประมาณนี้นะครับผม ราคายังไม่ confirm นะครับแต่ว่าคาดการคิดว่าน่าจะราคานี้นะครับผม เป็นรถสีฟ้าเลยนะครับผม ไม่ได้สติกเกอร์นะสีฟ้านะครับผม ไม่ถูกใจสีฟ้าก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ มาดูสำเนาเล่มก่อนเลยที่แซมบอก จดฟ้าขาวน้ำเงินนะครับ นั่ง2ตอนท้ายบรรทุกแบบมีหลังคานะครับผม150แรงม้าปี 2019 นะครับคันนี้ ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับนี่ นะครับผมสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยมีไซเรนพร้อมนะครับผมนี่นะตัว 2.4 ตัว J พัทนะครับหน้า Z Edition นะครับ นี่นะ สวยงามปิ๊งเลยรถเดิมสนิทเลย ไม่น้อยที่สุดแล้วครับคันนี้ 29,000 นะครับเพิ่งเข้าเลย เนี่ย ฝากระโปรงรวมไปถึงพวก คานต่างๆ เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะต้องเรียนแบบนี้ก่อนเป็นสีฟ้าเลยนะ เนี่ยดูแก้มก่อนเนี่ยดูแก้มเกิมก็เป็นสีฟ้าเลยนะครับเนี่ยรวมไปถึงเนี่ย สติกเกอร์ตาไก่นะเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยเนี่ย ดูตะคงตะเข็บฟ้าหมดเลยนะมันคือสีฟ้านะครับ แต่ฝาเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งหมดเลย นี่นะ ทำสีฟ้าทั้งหมดเลยเนี่ยดู ซับในข้างในสีฟ้าทั้งหมดนะครับผมแก้มเดิมๆทั้งหมดนะ คานก็ฟ้าด้วยเนี่ย ซอกเซิร์กยังเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับเนี่ยหัวน็อตไม่ล้มเนี่ยเดิมๆดูสวยงามเนี่ย ตัว L ชัดเจนนะสติกเกอร์พุกยึดต่างๆครบนี่นะสวยงาม mark จากโรงงานยังอยู่นะครับครบๆเลย นะครับผม เนี่ย ดูหัวน็อตไม่มีสนิมนะครับ15 เดือน 8 ปี 19 นะดูซอกข้างในก็เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับผม ปิดฝากระโปรงหน้าก่อน นะ อันนี้คือยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้มีการเก็บงานเลยนะครับ สวยปิ๊งเลย นี่นะสวยงามนะครับผม ที่มีต้องเก็บงานก็มีในส่วนของเนี่ย กันชนด้านหน้านะครับมี ไปครูดมา แค่นี้เอง ที่เหลือส่งมอบได้เลยล้างขัดสีได้เลย ยางเป็นยางปี 2021 นะ เป็นล้อกระทะนะปี 24 โทษทีครับ สัปดาห์ที่ 3 ปี เพิ่งต้นปีนี้เองนะครับผมยางยี่ห้อดันลอปนะ เนี่ยพาส่งภาษีต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจกมองข้างมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยดูซอกข้างในเนี่ยเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนี่นะครับรวมไปถึงเนี่ย ซอกต่างๆหัวน็อตดูไม่ล้มเลย นี่นะสวยงามนะครับผม ดูลองดึงเนี่ยมันคือสีฟ้าเลยนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะ สีฟ้าเลย นะ ส่วนอันนี้ก็คือในส่วนของพวกตัวกล่องควบคุมไซเรนต่างๆนะมีวอลด้วย เปิดไฟก่อนมืดนิดนึงเนี่ยมีวอลพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับผม นี่ ถุงลมคู่หน้าแอร์แบ็กคู่นะ เหมือนเดิม นี่นะ ผ้าเพอยังสวยอยู่นะครับผม นี่ดู มันสีฟ้าครามเลยสีฟ้าเลย เนี่ยนี่นะสีฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ นี่ ดูในส่วนของพวก กระบะท้ายเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยสวยงามอยู่นะครับผมเนี่ยสวยๆเลย จะบอกว่าในส่วนของคัสซีปิ๊งมากไม่มีสนิมนะมันอาจจะมืดนิดนึงแต่ไม่เป็นสนิมนะครับผม นี่ สวยเลยนะครับ ลองมุดดู เนี่ยเห็นไหม ไม่เป็นสนิมนะเห็นไหมไม่มีสนิมเลย ดูอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสนิมเนี่ยพวกท่อไอเสียตรงเนี้ยปลายท่อเนี่ยไปหมดแล้วนะครับผม มาดู เป็นแครี่บอยทรงกระดองเต่านะครับผม มีเหมือนเขาต่อช่องแอร์ด้วยแต่เหมือนไม่แน่ใจว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะดูมัน ต้องมือหมุนเหมือนมันพังไปแล้ว นะครับผมก็ตามนี้นะ ไม่มีแม็ก liner นะตัวนี้ไม่มีแม็ก liner นะ ท้ายเดิมดูเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมท้ายเดิมๆเลย เนี่ยเห็นไหม 4L เนี่ยอันนี้คือ 4L นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น 4R นะเม็ดอาร์คอยู่นะครับผม ท้ายเดิมๆสวยๆนะ ใครไม่ถูกใจสีฟ้าก็ปล่อยผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม รถจากหน่วยงานลูกค้าน่าจะทราบกันดีเนาะนะครับผม นี่ เนี่ย มันมืดหน่อยเนาะแต่ว่าไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมนะ อึ๊บมาเนี่ยเม็ดอาร์คเต็มๆเลยสวยงามนะครับผม แผงข้างฝั่งคนขับก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเซ็นทรัลล็อก กระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะเนี่ยอัตโนมัติเลยเนี่ยพับไฟฟ้า ปรับก็ไฟฟ้าด้วยนี่นะครับปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมทครบเลย1ดอกรีโมท2ดอก กุญแจอะไหล่อีก1ดอกนะครับ เลขไมล์ 29,000 เท่านั้นนะครับเลขไมล์ 29,000 นะ สวยอยู่เบาะเบอะแทบไม่ได้นั่งเลยดูนิดเดียวนะสวยงาม นะ ลองดึงนี่หน่อยอึ๊บมาเนี่ย เม็ดอาร์คเต็มเลยสวยงามนะ นี่ ซอกสวย นี่ไหมซอกเซิร์กสวยเนี่ยสติ๊กเกอร์สวยงามนะ รถสีฟ้านะครับผมเกียร์อัตโนมัติ4ประตูตัวเตี้ยปี19นะครับเลขไมล์ 29,555 กิโลเมตรนะครับ ราคาคาดการณ์นะครับเป็นราคาที่คาดการณ์ไม่429ก็419นะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณก่อนนะ รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับใครสนใจก็ลองทักหรือโทรมา 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ